หาแตะข่อยนั่งเครื่องบินพุ่นได้ไป
หน้าตาสดชื่นหัวลูกเต่ามา
อืม
ไปว่าสักเจ้าคุณหยัง ลูกเต่า
เงาอีกอะ เงา
เออเงา
ว่าลูกลูกเลขมันออกวะ
เนี่ย
เอาเลขเอาเลขสามตัวสิ
เสือแตะเลขติต้น
อ้าวดาก
เอารูปรูปแล้วก็แป้งมาทา
ดากใครวะ
บอกบอกเน้นๆนะเนี่ยหึงวดนี้สามตัวสิออกที่หยังสิ
ก็ยังบอกแล้วแต่แปดสี่
โอ้ยแม่ก็เมียก็บ่รู้จัก คันเมียรู้จักเมียเสียลูกเป็นเศรษฐีหมด
ใครจะเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิ
เดาเอาโลดแล้วเนาะ เดาเอาผู้ใดมาหาก็เดาเอาแต่แต่ศูนย์ศูนย์ไป
เอ้ย แล้วเมื่อดึงดึงออกนิ้วเนี่ยป่ะ อืม
มึงดึงเศร้าเลยลั่นลั่นลั่นอยู่เลย
น่ะเห็นปะ นั่นไง ล้างนิ้วเนี่ย ออกตลอด
คล้ายๆมันหลอกอันนี้ละ
หลอกหลอก
นั่นนะ
เออ
แต่ว่าปั่นเขาปั่นบ่ได้ปั่นแล้วก็แข็ง ไม่แข็ง
อืมเป็นไตเป็นท้องผืดป่ะ
ยันนะมันต้องเออ
อืม
เป็นยากอยู่เฒ่า
แปดสิบสี่
บ่นั่นจังได้